สวัสดีครับทุกคน แล้วก็วันนี้อยู่ที่ตลาดนัดแจมป๋องนะครับทุกคน ที่นี่ก็คือจุดผ่อนปรนตลาดนัดแจมป๋องนะครับทุกคน ดูนะครับ ประตูนะครับ ก็คนลาวเขาก็จะมาจากฝั่งโน้นมานะครับ เขาก็จะมาซื้อของแล้วก็มาช้อปปิ้งต่างๆ ที่นี่นะครับ ดูเริ่มทยอยมากันแล้วนะครับ แล้วก็ดูเจ้าหน้าที่เขาต้องตรวจทุกคนก่อนเข้ามาในตลาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตลาดกันนะครับ ครับทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือฝั่งคนลาวขายนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีสินค้าอะไรบ้างที่น่าสนใจ จะบอกว่าสินค้าที่นี่น่าสนใจมากๆ ตัวเท่าไหร่เนี่ย 100 ดูกระรอกสดๆ นะครับ สดๆ ใหม่ๆ ตัวละ 100 บาทนะครับทุกคนดู แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เวมาดูใกล้ๆ ไก่ฟ้า ไก่อะไรไม่รู้นะครับ ดู สวยงามมาก ดู ตัวเท่าไหร่
เดี๋ยววะ เดี๋ยววะ
ดู เนี่ย อันนี้คือไฮไลท์ของตลาดนัดแจมป๋องนะครับทุกคน ดู มาดูอีก แล้วก็อะไรนะ ต้มลูกชีสอ่ะ ไก่ป่าใช่ไหม ไก่ป่า ตัวเท่าไหร่ครับ ดูไก่ป่า ดูครับ ไก่ป่าสดๆ เลย 330 บาทครับดู เดี๋ยวจะมาซื้อ ทุกคน แล้วก็ไฮไลท์สำคัญอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ หอยป่านะครับ ดู หอยนี่หายากนะ หอยเนี่ย เห็นไหม หอยแบบน้ำในชนบทอ่ะ ดู หายากนะครับ หายากมากนะ หอยแบบนี้ ถ้วยละ 20 บาทเอง ดู ดู สดๆ เลยนะครับ มันยังมีชีวิตอยู่นะ ก็มี ลูกชีสนะครับ ถุงละ 20 บาท ก็ไฮไลท์อันหนึ่ง หอยอะไรไม่รู้เนี่ย หอยเยอะมาก ถ้วยละ 50 โลละ 50 หอยเยอะมากเลยนะ ดู ครับ ส่องใกล้ๆ เลย ดูหอยเยอะมากทุกคนดู หอยน่ากินมากเลยนะ ดู เป็นหอยแบบนี้นะครับ เยอะมาก โลละเท่าไหร่นะ
ถ้วย 20 บาท
120 120 โลละ 120 บาท เยอะมาก ฝั่งนี้ก็มีนะดู ไฮไลท์สำคัญที่นี่เลยก็คือต้นลูกชีสแล้วก็ต้นหวายนะครับ หอยอันนี้เป็นหอยลูกโลกอีก แล้วก็ไฮไลท์สำคัญอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เวลาไปใส่ผัด ใส่แกงอะไรกินเนี่ย อร่อยมากเลยนะ ข้างในมันจะมีแบบคล้ายๆ ครีมอะอยู่ข้างในด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รสชาติมันจะแบบมีเผ็ดนิดๆ เนาะ แล้วก็ที่นี่ก็มีกระรอกด้วยดู กระรอกสวยมากเลย ตัวละเท่าไหร่หรอ
100
ดูกระรอกตัวละ 100 บาท
80 บาท
ตัวละ 80 ใช่ไหมดู โอ้ สดๆ เลยนะดู ก็ไฮไลท์สำคัญตัวนี้ก็คือเห็ด ก็คือเห็ดอันนี้นะครับทุกคน เห็ดอันนี้นี่แบบหายากนะครับทุกคน อันนี้นี่แบบไม่เคยเห็นมีใครเพาะมาขายได้นะครับ อันนี้เขาเก็บมาจากในป่านะครับทุกคน เห็ดตัวนี้หายากนะครับทุกคน แล้วก็บรรยากาศฝั่งคนลาวขายก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งคนไทยกันไป ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่คนไทยขายนะครับ
ค่ะ องุ่นวันนี้มีไม่เยอะนะคะ
ครับ ช่วงนี้คือแบบรอบขายของเนี่ยว่างเยอะมากเลยดู ไม่ค่อยมีคนมาเลยนะครับ
เริ่มต้นตั้งแต่โลละ 50 บาท โลละ 70 บาท โลละ 100 นะคะ มาดูกัน
ฝั่งคนไทยก็เหมือนตลาดนัดทั่วไปเลยนะครับทุกคน โอ้ เยอะมาก ซื้อหนักมากเลยครับทุกคน อันนี้ 100 บาทนะครับ 100 บาท แล้วก็อันนี้ 130 นะครับ ตัวนี้คือต้นลูกชิดนะครับ แล้วก็อันนี้คือต้นหวายนะครับ แล้วก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับ แล้วก็บางวันเนี่ยมันจะมีเนื้อหมูป่า หมูป่าก็มีขายนะครับ แล้วก็บางวันก็จะมีเนื้อกวางอย่างนี้เนาะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีหมูป่ากับกวางนะครับ หรือว่าอาจจะมีแต่ว่าเขาซ่อนไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวไปละ เหนื่อยมากนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ